วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านจากลังกระดาษในเกม House Builder
โอ้ยบ้านคนหรือบ้านแมว อยากจะอ้อนตีน <laughs> ไม่ใช่อ้อน <laughs> ต่อจากข้างในโบ๊ะนี่ <laughs> ฉีกทุกกฎของการตอกตะปู ตอกแบบบูรูท
ให้กำลังใจกันง่ายๆเพียงแค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชมส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกดูไปสักพักถูกใจตอนไหนค่อยกดไลค์ตอนนั้นบ่เสียเวลาโซเวกันหลายเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ lightkira channel
โอ้โหมาถึงก็อยู่ในซอกในศอกในตรอกในซอยแล้ว อะไรเนี่ยเก็บกล่อง116กล่องปื๊ดเก็บเป็นร้อยเลยนะมันก็หลายแท้แล้วกล่องหนึ่งได้กี่อันเนี่ย กล่องละอันจ้ะโอเครู้เรื่อง อึ๊บนี่อีกมาเก็บหมดเก็บหมดสร้างบ้านมาทุกรูปแบบแล้วรอบนี้เป็นสร้างบ้านแบบว่า <laughs> จุดเริ่มต้นของ homeless ชื่อนะเอ้ยออกได้ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอเคออกได้ออกได้เปล่า ปึ๊บดันออกโอเคได้อยู่ แมปก็ให้ปาดบักอือ <laughs> ไอ้บักไงเลยฮาโลวีนยังอยู่ สวัสดีครับประชาชนโอ้ตำรวจ คุณตำรวจครับ มีขยายผมเก็บมาครับทั้งนี้ น่าจะไปไม่ได้ใช่ไหมทางนี้เอ้ยตันจริงด้วยไปไม่ได้แล้วก็ตะกี้ด้านหลังผมเห็นอะไรก็ไม่รู้นี่ไงคืออะไรครับเนี่ยมาประตูเฮ้ยมีประแจงัดแงะ แล้วก็เปิดเข้าไปฟาร์มของ เฮ้ย คำถามคือแล้วผมจะหามาจากไหนอะประแจเนี่ย เอาละงางหาตัวบันเตนี่เฮ้าป่าเสียงรถ คือดังคักแท้ละ ตรงนี้มีซอยไหนเข้าได้บ้างครับด้านหน้านี้มีกล่องอีกหนึ่งครับ โอ้ในนี้ก็มีให้เก็บนะนี่ ฝั่งนี้มีไหม นี่จะถังขยะ อยากได้หังครับ คอหังได้บ่ อุ้ย ตรงนี้มีรถยู่ด้วย ตายละยู่ทำอะไรครับเนี่ย รถก็มี เฮ้ย สิ่งได้ปะเอ้าแล้วผมมาโผล่ในนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เอ้า เดี๋ยว ผมขึ้นรถมาอยู่ในนี้ได้เลยเหรอ มันวาร์ปเหรอเฮ้ย สุดใดนอกบาทแต่เนี่ยเก็บเลยบาทแต่เนี่ยเอาเก็บเก็บเก็บ <laughs> มายังไงครับเนี่ยมาแบบงงๆตรงนี้ก็ล็อกไว้จากข้างนอกแล้วผมเข้ามาได้ไงผมออกไปไงทีเนี้ยอย่าบอกนะว่านี่คือบั๊กตรงนี้มีขยะ มีรั้วที่ปีนไปได้ แล้วถ้าผมขึ้นนี่ล่ะปึ๊บ แล้วไงทีเนี้ยไปได้ไหมพังได้ไหมปึ้ง อ้าวปึ๊บ เอา ออกไปยังไงครับ ปีนี้ป่ะโดดข้ามฮึบ รีบกูอยู่ไหนเนี่ย ที่อ๋อนู่นรถอยู่ตรงนู้นแล้วมันวาร์ปมาตรงนี้ เฮ้ย แบบนี้ก็มีด้วยแฮะเฮ้ยนี่หังหังหังมากลายเลยเก็บก่อน มีเครื่องหมายเสดิร์ดตรงนี้ หยิบถัง อันเดอร์ดึกใส่เอ้ยกระไดร่วงลงมาเอ้าขึ้นข้างเทิงได้พร้อมเอ้ามีประแจอยู่นี่เองครับกับค้อนตอกตะปูเซตบันตานี่ละเอาบ่ได้สิเบิง จับมาเลย แล้วก็เล็งบันไดตรงนี้ ดึกใส่โบ๊ะเฮ้ย ได้เวลาขึ้นไปแล้ว บึ๊บ นะ นี่ไงครับประแจค้อนวิผีผีผีนี่นะเก็บเลยเก็บเลยวิญญาณกุ๊กกู มีอะไรให้เก็บอีกไหมผมเดินเช็คก่อนนะ เฮ้ยอะไรน่ะ ก็เทปเหรอ เฮ้ยเก็บได้ด้วยใช้ทำอะไรครับเนี่ยไม่รู้แต่เก็บมาแล้ว เอ๊ะ ตรงนั้นเอ้ยลงนี่ได้เลยเหรอ ลงได้เลยไหม ลงเลยนะ แมป ตรงนี้มีเครื่องหมายเสด็จเลยครับคืออะไร จุดไฟ ในถัง ห่วย ใส่เบิ่งดู จุดได้ปะ บึ๊บโอ้ยอบอุ่นร่างกาย เฮ้ยนี่แหละโฮมเลสของเราเก็บกล่องเก็บกล่องครับ ใช้เป็นร้อยเลยนะ เอ๊ะ อ๋อเราสร้างตรงนี้เหรอ อ๋อ ปึ๊บปึ๊บวางไป ปาดบ้านลังกระดาษว่ะ โอ้ยบ้านคนหรือบ้านแมว โอ้ เรียกหนูว่า เหมียว อยากจะอ้อนตีนเฮ้ยไม่ใช่อ้อน <laughs> อ้อนตีนไม่ดีอ้อนตีนไม่ดี เอาอะ สร้าง เอ้ยเอากล่องมาต่ออย่างนี้เลยนะมันจะลมพัดก็พังดีครับพี่ อ่ะก็ค่อยกดไปปั๊บปั๊บอู้15 แต้มเลยเหรอแสดงว่า มี skill ในการวางหางไม้เอ้ยไม่ใช่หางไม้ลังอ้าวหมดแล้วห่วยนี่ไงข้างหลังมีอยู่ปึ๊บเก็บ ขาดอีก33ใช้เลยแล้วกันนะ ปั๊บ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 เดี๋ยวเปิดปึ๊บ อันนี้คือตรงที่เรา เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เปิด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 แงะแงะมับ เฮ้ยมีก็เทปอีกแล้ว ต้องได้ใช้แน่นอนหูลังเยอะเลย ลังเยอะลังเยอะเก็บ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  ปับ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  เฮ้ย34พอแล้วพอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอจุดเลยแล้วกันครับมับ มีค้อนอีกอันอยู่นี่ สังกะสีก็มีแต่ว่าสังกะสีเก็บเข้าตัวได้โอเคเก็บเข้าตัวผมเก็บเลยครับ ยานี่เก็บได้ไหมไม่ได้ อิฐนี่เก็บได้ไหมไม่ได้ อันนี้ต้อง hold item hold item ไม่เอาเฮ้ยนี่เก็บได้ดินี่ไงเก็บเลยมับกลับมาใส่ ลังต่อปับปับปับ ปับ นี่ สร้างบ้าน บึ๊บ เอาเข้ามาได้ ต้องหมูบเข้าโอ้ยเจ้าก็ทำประตูไม่สูงกว่านี้หน่อยเนาะ ต้องมาหมูบอีกปะนี่ อ้าวใส่ไปครับปั๊บปั๊บเรียบร้อย เฮ้ย หมูบ ตรงนี้ใส่ถังหนึ่งอันเดี๋ยวลากถังมาก่อนใส่เข้าไปเลย เอาทำไมไม่ลงตัวเนี่ย อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่ถังนี้เหรอหรือว่าเป็นถังที่จุดไฟวะ อันนั้นหรือเปล่าแล้วไอ้แผ่นไม้นี้อ๋อตรงนี้นี่เองใช่ไหม เอ้ยใช่ด้วย8แผ่นเหรอ เจอมา3 4นี่ไงข้างหน้าเอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อสามารถเอาลังนี่มาต่อเพื่อปีนข้ามไปได้ โอ้บอต้องงัดก็ได้โอเคครับ เก็บไม้เพิ่มปุ๊บ ขาดอีกท่อนนึงนี่ไง มาเก็บลังไปด้วยได้ใช้อีกแน่นอนเฮ้ยถังนี้ปะยกได้ปะ ยกไม่ได้อยากเอาไปวางไว้ตรงข้างบ้านอ่ะวิในซอกนี้มีของมีค่าครับยกมานี่เลย ตรงนี้ปีนไปได้เราปีนเลยแล้วกันครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่ โหเยอะมากเก็บไป ใครมาทิ้งลังตรงนี้พัสดุใครครับ ขอแล้วกันนะ นี่คืออะไรเฮ้ย ประแจ เอา pick up ก็คืออันเดียวกันกับที่เราถือใช่ไหมเรามีแล้วอ๋อโอเคแล้วก็ของมีค่า มับเขาให้ จุดไฟจุดไฟบึบ ตอนนี้ก็เอาวางคืนครับไม่กระโดดกลับ ฮึบ ฮึบ โอเคเฮ้ยสวัสดีครับพ่อไง อย่าขวางทางขอทางเนี่ยกูยางอ้อมนี่มา3 รอบแล้วออกข้างไหนมาบักลาเอาทั้งออกกับทั้งหน้าเลยครับออกมาพังหันไหมออกไปทั้งพี่ไหมครับว่าได้เจ้าจะไปใส่
จากคือกัน
จุดไฟนี้กัน ทีนี้ได้ไม้มาแล้วปูข้างล่างครับ เอ๊ะ เอาคนละอันเพิ่งสังเกตไม้คนละแบบว้าย แล้วบอกนะไม้ข้างหน้านี่เหรอ เก็บตั้งนาน ใช่ไหมไม้นี้หรือเปล่าเอา ไม่ออกอึ๊บออก เฮ้ย อ๋ออันนี้โอ้โหเสียงรถ นี่ไง7อัน ไม่ใช่อันนั้นคนละอันโธ่เฮ้ย ตรงนี้ บันไดนี้ขึ้นได้ทุกคนกระถางด้วยใส่กระถางมีกระถางมานี่ มือ มือออกไปเฮ้าเล่งเล่งเล่งมับ ลงมาซิมีอะไรข้างเทิงขอขึ้นไปดูหน่อย โอ้คอนมีแล้วแหม อันนี้คืออะไร ก็เทป แสดงว่าก็เทปต้องได้ใช้แบบว่าของหายากแน่ๆเลย ต้องมาอยู่บนด่านฟ้าแบบนี้เอา ไอ้ ติดลูปซ้ำ หาแผ่นไม้ที่มันเปรๆแหม สังกะสี โอ้ เดี๋ยวนะเฮ้ย ผมมาเจอเตียงว่ะบ่อนี้ได้ใช้ปะเนี่ย เอาไปได้ไหม นี่เดี๋ยวเอาไปนอนได้ไหมเนี่ย โยนไปก่อนโยนไปก่อนไปกลางถนนไอ้เงี้ยเฮ้ยเอ้าเจอของมีค่า ตายละผมต้องการแผ่นไม้อีกอันนึงอ่ะหาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวนะผมสามารถพังนี้ได้ไหม ไม่ได้ แล้วไอ้ลังไม้ตัวนี้ผมพังได้เปล่า ไม่ได้เอ้าเดี๋ยวนะตรงนี้ยังไม่ได้พังเลยนี่แงะก่อนแงะก่อนแงะแงะแงะมับเรียบร้อยเดินหาแผ่นไม้ครับเฮ้ยตัวนี้ก็เทปเจอเก็บเลยเอ๊ะตรงนี้มันตรงที่เราเกิดนี่หว่าใช่ไหม ย่างไปย่างมากลับมาหมองเก่าหามึงเอ้ย นี่มันเอ้าของมีค่าครับได้มาแค่7แผ่นน่ะ เนี่ยปั๊บ วาง หมู่เข้าไป อ่ะ ขาดแผ่นเดียวครับ ห้วยแผ่นแปรเพียงเอ้ยนี่ไงใช่เปล่า เฮ้ยใช่ด้วยได้แล้วอยู่นี่เอง ฮึบเรียบร้อย เอ้าต่อไปตอกตะปูสิครับปัตตานีแหละ นี่โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะนี่ ตอกแบบว่าไหลลงไปเลยมันใช้สว่านไหม <laughs> เอาตอกลงไป ตีให้ไม้แตก มับ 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 เฮ้ยนี่ไงที่นอนที่ว่าจริงๆด้วยเอาละเจอตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ยผมนี่ไงอยู่นี่เองเฮ้ยดีที่น่าสงสัยไว้ นี่อันเดอร์เตียง ลูกฟูลูกฟูลูกแฟ่อ่ะดึกเข้าไปก่อนนี่ดึกเข้าไปเลย ฮ่า นี่ไง บอนนอนของเราใส่เข้าไปปุ๊บ เฮ้ยต่อไปคืออะไรปกติมันกดได้เลยไม่ใช่เหรออ้าวเอ้าอ๋อก็เทปมาแปะ แปะ อ๋อติด ตะกี้ก็ไม่บอก แปะลงไปโอ้โห ม้วนเดียวอยู่ปะเนี่ย ไม่ลดเลยเนี่ย ติดฮะเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวร่วงนี่เดี๋ยวคานมันล้ม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ติดให้หมดครับเชื่อมทุกส่วน ซิกแซกเยอะจัด เสียงรถ มับ เรียบร้อย อะไรต่อเอ๊ะสังกะสีข้างบนใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ใช่ไม้แท่งที่เราเจอนี่ไง ฮึบวางโครงข้างบน เฮ้ย ดีได้ไปเจอมาแต่ก็เจอไม่ครบ ขาดอีกเยอะเลย มาอีก5ท่อน เอาล่ะ ยางหาเอ้ยเอาอันนี้ร่วงได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขาดอีก3ท่อนตัวเนาะยางหาบัตรนี่มีไหมแถวนี้ไหมครับ ตัวนี้ไม่มี เอาขับมายังเนี่ยรถ เฮ้ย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 เลี้ยวงี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย โอ้มึงคือเก่งแต่ล่ะ นี่เจอถังก็จุดอีก เอ๊ะตรงที่มีรถอ๋อนี่ไงเฮ้ยเจอนี้เจอแล้วนี่ไงสาบันพอดีเลยแล้วก็เปิดนี้ไปด้วย จะได้เดินเข้าเดินออกได้ครับมับเขาให้ โอเคแล้วได้พอเห็นไม้ไอเนี้ย เก็บไปก่อน เพิ่มเผื่อได้ใช้อีกเฮ้ยกองไฟจุดเลยจ้ะแล้วก็เจอไม้เก็บไปเลย เฮ้ยตัวนี้ขึ้นได้ตัวนี้ขึ้นได้นี่ดีขึ้นละจับมานี่ถังมานี่ลูกถังมา ฮึบ นี่เลงมองนี้ดึกเลยโบ๊ะ ไหนขึ้นไปดูซิ แว็บ เฮ้ย ก็เทป แต่เรามีพอแล้วนะใช่ไหมหรือได้ใช้อีกวะ ตะกี้ผมใช้แล้วมันก็ไม่ลดเลยนะยังหมวนยังหมวนอะไรล่ะยังเหลือ3ม้วนเหมือนเดิมยังหมวนมาสั่นโอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ หมูบลงครับใส่เข้าไปครับ ฮึบ ฮึบโอเค อ้าวใช้กล่องอีก10กล่องเรามีเหลือๆครับใส่ไปเลย ฮึบ ไหนอีกอะข้างบนเหรอเฮ้ย มีที่ขึ้นไหมเนี่ย อ่ะลากนี่มาวางตรงนี้ก่อนจะได้เหยียบ ฮึบ ไอ้ยะ ไปขึ้นบนเลยเอ้าหลุดไปข้างล่างเสยเลยเสยเลยคืออะไรเสยเลย เสยเลยมา <laughs> อะไรของผมเสยเลยคืออะไรวะลิ้นไม่ผ่านวางไม้ อะไรต่อโอ้ตะปู มา ต่อจากข้างในโบ๊ะนี่ <laughs> ฉีกทุกกฎของการตอกตะปู ตอกแบบบูรูท ทะลุไปข้างนอกเบิบ อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะเอาไม้มาตอกวางข้างบนจริงๆควรตอกไม้เสร็จแล้วค่อยเอาไปวางข้างบนรังไม่ดีกว่าเหรอ ทุบบนรังมันจะไม่พังลงกับพี่ เรียบร้อยต่อไปยะสังกะสี8เรามี10เนี่ย สบายสบายครับวางหลังคา โบ๊ะ นี่ วางเข้าไปฮึบเรียบร้อย ตะปูแล้วเหรอ ตอกจากข้างล่างนี่แหละ ตอกขึ้นไป นี่ตอกเข้าไปครับโม โม โม เฮิบ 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 อ่ะปีนตรงนี้ อ่ะตอกครับตอก ตอกครับ อ่ะโอ้โหต่อไปถึงนู่นเลยเนี่ย สุดทางไหมเนี่ยเกือบสุด ได้อย่างไกล นี่ <laughs> โอ้โหทะลุไปนู่น แล้วแถวสุดท้ายว่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ฮึบขึ้นนี้ได้ไหมโอเคขึ้นได้ มับ มับสุดท้าย แล้วไงต่อ ต่อไปก็วางถังตรงนี้ครับเขาบอกให้มองหาถังโลหะสีดำ ถังโลหะสีดำเหรอ เอ๊ะตรงนั้นหรือเปล่าข้างหน้าหรือเปล่าใช่ไหม ถังโลหะสีดำอันนี้เหรอเฮ้ยอันนี้แน่นอนนี่แหละนี่เอาไว้ดังไฟเฮา มา เอาสีฟ้าบอแมน ฮึบฮะเฮ้ยเอาเสร็จเลย โอ้โหคลิปสั้นจัดๆเลยทีนี้5 ดาวไว้ดีครับผม สั้นอีกแล้วล่ะโอ้ยครับในการพันที่เขาจบไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับรอบนี้สั้นหน่อยนะใครกินข้าวพิเศษค้างคาใช่ไหมค้างคาใช่ไหม กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง พรุ่งนี้ เอาลุงจะบอกงี้ทำไมวะเนี่ย <laughs> หลอกกันด้วยลุง โอเคครับเดี๋ยวตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ